สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ ขายที่ดินโดยแมนณัฐพลและทีมงานครับผม สำหรับวันนี้นะครับแมนจะพาไปเยี่ยมชมนะครับที่อำเภอโนนไทยนะครับ จังหวัดนครราชสีมาของเรานั่นเองอำเภอโนนไทยก็จะเป็นอำเภอที่เจริญนะครับในอีกหนึ่งอำเภอนะครับ ที่ผ่านมานะครับสักครู่นี้นะครับเราก็จะเห็นปั๊มน้ำมันนะครับปตท.นะครับบนถนนหมายเลข 205 สุรนารายณ์นะครับ เป็นถนนสี่เลนเส้นหลักนะครับที่จะไปชัยภูมินะครับ บริเวณนี้ก็จะอยู่ในเขตอำเภอโนนไทยแล้วครับ ก็จะมีโรงพยาบาลโนนไทยนะครับ โรงเรียนโนนไทย ปั๊มปตท.ปั๊มพีทีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสามแยกไฟแดงที่จะเข้าในตัวอำเภอโนนไทยของเราครับผม บรรยากาศข้างหน้านะครับ เลยไฟแดงไปนะครับ ผมก็จะมีการนะครับขยายเขตถนนให้เป็นสี่เลนนะครับ ตอนนี้ก็การจราจรก็จะติดขัดนิดนึงนะครับ ผมแมนก็ จะถ่ายได้แค่เลย ไฟแดงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ เพราะว่าแมนขับรถมอเตอร์ไซค์ไปครับผม รถใหญ่ก็จะติดนิดนึงนะครับ แต่พอถนนสร้างแล้วเสร็จแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ในความเจริญที่สวยมากครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างตัวอำเภอโนนไทยก็ประมาณ 3 กิโลเมตรครับผม บริเวณนี้คือทางเข้าครับที่ต่อมาจากถนนเส้น 205 สุรนารายณ์ของเรานั่นเอง จะเป็นถนนลูกรังนะครับ ตลอดแนวเลยจนถึงที่ดินนะครับผม ระยะทางจากถนนใหญ่ก็ประมาณ 2.5 กิโลนะครับ ระหว่างทางการไปที่ดินแปลงนี้เราก็จะเห็นบ้านเรือนเสาไฟ ด้านขวาคืออ่างเก็บน้ำบ้านสะตะเข้ครับผม ที่ดินของเราก็จะเลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับ ตรงไปเลยครับผมตรงไปเลี้ยวขวาอีกหนึ่งทีก็จะถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างไฟฟ้าประปาประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ณ จุดนี้ก็คือไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มี ประปาแล้วนะครับ
Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special.
และแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วครับ เดี๋ยวแมนจะพาเยี่ยมชมบรรยากาศด้านหน้าถนนและด้านในที่ดินและ ด้านที่เป็นบ่อด้วยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ขายที่นาโคก ทำการเกษตรทำสวนทำไร่ หรือสร้างบ้านสวน หรือโคกไร่หนองนาโมเดลนะครับผม โฉนด 12 ไร่ 1 งาน 74 ตารางวา เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 150,000 บาทต่อไร่ครับ บริเวณตรงนี้ก็คือหน้าถนนที่ดินของเราเลยครับเป็นถนนลูกรังหินคุกนะครับถนนกว้างรวมไหลทางน่าจะประมาณ6 เมตรครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นสวนมะขามเทศเลยนะครับเป็นสวนมะขามเทศของเพื่อนบ้านครับผม ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่ได้ทำนาปลูกข้าวทุกปีนะครับ โดยด้านหลังที่ดินเจ้าของที่ได้ขุดบ่อไว้จำนวน1ลูก ขนาดของบ่อน้ำกว้าง 30 เมตรยาว 80 เมตรลึก 3.5 เมตรครับ รวมแล้วประมาณ1ไร่ 2 งานนะครับขนาดของบ่อน้ำบ่อนี้กักเก็บน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับไม่เคยแห้งและที่ดินแปลงนี้สามารถ ทำนาทำสวนทำไร่หรือว่าจะสร้างบ้านได้สบายๆเลยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ แมนก็จะชี้แนวเขตขอบเขตนะครับตามแนวเลยนะครับผม เดี๋ยวส่วนท้ายคลิปแมนจะมีภาพบรรยากาศมุมสูงให้ชมนะครับ ส่วนด้านตรงข้ามที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นสวนมะขามเทศครับอย่างที่แมนได้กล่าวไว้เพื่อนบ้านนะครับก็จะมาดูสวนมะขามเทศของเขาเป็นประจำนะครับ สวนมะขามเทศของเขาน่าจะประมาณ6ไร่กว่าๆนะครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะมีทางเข้าอยู่3ทางนะครับ มีถนนคอนกรีตต่อด้วยถนนลูกรังหรือว่าถนนลาดยางแล้วก็มาถนนลูกรังนะครับแล้วก็เป็นถนนลูกรังเลยครับผม บริเวณนี้ก็จะคือ ด้านในที่ดินแปลงนี้เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะการเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วจะเป็นซังข้าวหรือว่าหญ้าป่าปลายนะครับ รอเวลาที่จะพรวนดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยปลูกข้าวหว่านข้าวใหม่เลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกติดถนนลูกรังครับทิศตะวันออกกว้าง97เมตรทิศตะวันตกกว้าง96เมตรทิศเหนือลึก273เมตรทิศใต้ลึก186เมตรครับระดับความสูงจากน้ำทะเล179เมตรครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับอย่างที่แมนได้กล่าวไว้นะครับ กว้าง30เมตรยาว80เมตรลึก 3.5 เมตรครับเนื้อที่บ่อประมาณ1ไร่2งานส่วนที่เหลือก็จะเป็นเนื้อที่ทำไร่ทำนาทำสวนได้เลยครับผม
R3 unit, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross,
เดี๋ยวแมนก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมบรรยากาศในที่ดินของเรานี้ไปพลางๆกันก่อนนะครับแล้วอีกสักครู่แมนก็จะบอกนะครับว่าระยะทางที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้ๆประมาณไหนนะครับ
But they cheered to the governor while the beer was a lover. Trust we ain't no amateur.
Now we got this, rest assured. And when I think out loud, there's
และสำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงครับทางเบอร์โทรศัพท์ 0989518352 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ
I know there's something really
หรือว่าจะพูดคุยกันทางผ่านช่อง YouTube ที่ดินโคราชได้ครับผมสามารถตอบคอมเมนต์หรือว่าคอมเมนต์แมนมาได้ครับหรือว่าจะ บอกแมนก็ได้ครับว่าแมนพูดดีหรือเปล่าแมนทำคลิปดีหรือเปล่ายังไงนะครับให้พูดคุยกันมาได้ครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับก็จะใกล้ไฟฟ้าน้ำประปาประมาณแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นใกล้เพื่อนบ้านหลังสุดท้าย500 เมตรใกล้ถนนสีเลนสุรนารายณ์2 กิโลเมตรใกล้ตัวอำเภอโนนไทยของเราเพียงแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นครับ สำหรับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะครับที่เขาใช้โซลาร์เซลล์นะครับเป็นพี่น้อง ของที่ดินแปลงนี้เลยนะครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้โลตัสโนนไทยเป็นโลตัสใหญ่ของเราเลยนะครับใกล้เพียงแค่ 3.2 กิโลเมตรเท่านั้นหรือว่าโรงพยาบาลโนนไทย4 กิโลเมตรห่างตัวเมืองโคราช27 กิโลเมตรเองครับผมหรือว่าจะห่างกรุงเทพมหานครเพียงแค่291 กิโลเมตรเท่านั้น ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาของเราเลยครับ และแมนก็จะมีวิดีโอภาพมุมสูงด้วยนะครับที่แมนถ่ายภาพมุมสูงมาเพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อที่ดินแปลงนี้ของ ผู้ซื้อนะครับ จะได้เห็นจะได้ชมนะครับว่าวิวทิวทัศน์ด้านบน ว่ารูปร่างของที่ดินมีรูปลักษณะแบบไหนครับผมเชิญชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้แมนก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับแล้วก็รับชมวิดีโอแมนรับชมคลิปแมนอย่างเพลิดเพลินนะครับอย่างมีความสุขครับถ้าแมนผิดพลาดประการใดตรงไหนก็ ให้คอมเมนต์แมนได้ครับผมหรือว่าบอกสอนแมนได้นะครับแมนก็จะนำมาปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปครับผม
Am I alright? Thanks for asking.
และสำหรับท่านไหนที่ติดตามแมนแล้วยังไม่ได้เห็นแมนพูดโคราชเลยนะครับแมนก็จะมาพูดตอนนี้เลยนะครับและแมนก็จะหาโอกาสคลิปดีๆที่แมนจะมาพูดโคราชด้วย สำหรับคน <laughs> พูดกลางมากพอจะมาพูดโคราชพูดไม่ได้เลยครับ <laughs> แมนไม่ตัดนะครับแมนก็จะให้เป็น เรียวๆเลยนะครับเป็นเรื่องจริงเลยนะครับที่พูดผิดเมื่อสักครู่นะครับ สำหรับชาวโคราชนะครับผมก็พูดไปพูดมา ก็จะลืมครับผมแต่ก็จะพยายามพูดมาตลอดครับจะได้จำได้เนาะยังไงก็ ฝากติดตามช่อง YouTube แมนด้วยครับผมสำหรับชาวโคราชครับผมก็จะพูดโคราชแบบนี้ครับตลอดไปครับผมพอเราอยู่โคราชเนาะสำหรับคลิปนี้แมนก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้เลยครับผมก็ มีพูดตกหล่นหน่อยแมนก็ต้องขอโทษด้วยครับผมขอโทษขออภัยด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
R3 unit, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now, we got this to rest assured.